สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะขอพูดถึงอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายอีสานที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากศิษยานุศิษย์ของท่านเจอประสบการณ์กันโอ้โหนะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะก็เจอกันเยอะแยะมากมายล่าสุดนี้ก็มีคนได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับนะจากการขอพรอธิษฐานผ่านวัตถุมงคลนะของพระเกจิคณาจารย์ท่านนี้พระเกจิคณาจารย์ท่านนี้อยู่สายอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าบอกจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยชั่วโมงนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนนี่ร้องอ๋อเลยนะพูดชื่อหลวงปู่ออกมาได้เลยนั่นก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะที่ตัวผมเองก็เคยเจอประสบการณ์กับท่านมาเช่นเดียวกันวัตถุมงคลของท่านเนี่ยตอนนี้โอ้โหหลายรุ่นมากที่โด่งดัง นะมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเอาห่วงนี้แล้วกันนะห่วงนี้ที่มีคนพูดถึงกันอยู่นะก็จะมีหนึ่งแหละนะครับนะ ดวงนะครับนะนะดวงเศรษฐีของท่านนะครับดวงเศรษฐีนะพระปิดตาปลดหนี้นะครับนะเหรียญเหนือดวงนะครับนะยี่กอฮงนะครับโอ้โหนะสมเด็จศิลาแรงโอ้โหมีหลายรุ่นมากมายอันนี้ผมยกตัวอย่างนะที่เขาจะชอบมีการเขาเรียกอะไรมีการพูดถึงเล่นหากันอยู่นะชั่วโมงนี้นะครับจริงๆอ่ะเขาเล่นหลายรุ่นเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะคร่าวๆนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านนะเพราะวันนี้ผมมีมา1รุ่นนะที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะได้ดูกันเหมือนกันนะเพราะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยหนึ่งคือสวยงามเป็นอย่างมากผมได้มาหลายเหรียญนะแต่ว่าผมก็แบ่งจำหน่ายให้กับพี่ๆน้องๆหลายท่านในไลฟ์สดไปแล้วนะแต่เหรียญเนี้ยขอเก็บไว้เองเหรียญหนึ่งนะเพราะว่าโดยส่วนตัวเห็นปุ๊บทีแรกแล้วก็รู้สึกชอบเลยนะชอบมากนะครับนะอยากเอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะเคยเดินทางไปที่ไปหาหลวงปู่นะที่สวนสงฆ์นะแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆหลายๆคนนะครับนะว่ามีรุ่นไหนอะไรไงแนะนำมั่งก็ไปเจออยู่รุ่นนึงนะที่พี่เขาแนะนำมาก็เลยพูดถึงพระศิวลีนะเขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมีดำรินะจะจัดสร้างพระศิวลีนะครับนะองค์ใหญ่ไว้ที่วัดนะครับนะแต่ทีเนี้ยมันติดสถานการณ์โควิดนะก็เลยต้องหยุดการสร้างนี้ไปแล้วก็ ช่วงหลังมาเนี้ยมีการพูดถึงพระศิวลีของหลวงปู่มหาศิลากันค่อนข้างเยอะเพราะมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับนะเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภการงานการเงินนะวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำหนึ่งเหรียญที่มีพระศิวลีด้วยนะและโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบนะผมชอบเป็นการส่วนตัวมีความน่าสนใจหลายอย่างในเหรียญรุ่นนี้นั่นก็คือเศรษฐี77หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเดี๋ยวผมให้ดูตัวเหรียญก่อนนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเห็นเหรียญแล้วจะบอกว่าสวยงามมากนะครับนะนี่เลยอันนี้เป็นด้านหน้า และเป็นรูปหลวงปู่นะท่านนั่งเต็มองค์เลยนะครับนะและใส่ห่มคลุมแบบเต็มองค์เลยนะมีน้อยนะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะที่แบบเป็นห่มคลุมแบบเต็มองค์นะและนั่งเต็มองค์มีขนกเห็นไหมนะทำออกมาพุทธศิลป์ได้สวยงามมากนะครับนี่อันนี้เป็นด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังเป็นรูปพระศิวลีนะโอ้โหงดงามอ่อนช้อยนะครับนะรายละเอียดไม่มากแต่สวยงามและโดดเด่นนะครับนี่เลยด้านหลังนะครับเป็นไงมานะหลายๆคนอาจจะเฮ้ยทำไมผิวเหรียญไม่สวยเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผิวเหรียญเนี้ยถึงเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยนะด้านหลังสวยงามไหมเห็นไหมเห็นถึงความอ่อนช้อยนะเรียบง่ายแต่อ่อนช้อยนะครับนะไม่เยอะแต่สวยงามนะบอกเลยว่าเหรียญเนี้ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับไม่เยอะแต่สวยงามเรียบง่ายแต่อ่อนช้อยดูแล้วพุทธศิลป์ที่งามตามากนะครับเหรียญเนี้ยเป็นเนื้อชนวนนะครับนะจำนวนการสร้าง 2,499 เหรียญเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญแจกทานนะเหรียญแจกทานชุดเนี้ยจะได้แช่น้ำมนต์ด้วยนะครับนะแช่น้ำมนต์แล้วก็แจกจ่ายกันในวันพิธีปลุกเสกนะเขาบอกว่าบางคนที่ได้มาเขาบอกว่าได้รับจากหลวงปู่เลยนะหลวงปู่ท่านแจกด้วยในวันนั้นนะครับนะทั้งหมดในรุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อนี้เนื้อเดียวที่ได้แช่น้ำมนต์นะเป็นเนื้อพิเศษนะเป็นเนื้อชนวนพิเศษแจกทานนะครับนะได้แช่น้ำมนต์ด้วยนะวัตถุมงคลของหลวงปู่มีไม่กี่รุ่นหรอกที่ได้แช่น้ำมนต์นะและแต่ละรุ่นที่แช่น้ำมนต์นะก็ค่อนข้างจะโด่งดังมากอาทิเช่นปิดตาปลดหนี้นะนั่นก็แช่น้ำมนต์แล้วเป็นไงโด่งดังมากนะตอนนี้มีคนแบบโอ้โหนะอยากได้กันเยอะนะเก็บสะสมกันเยอะมากนะครับนะถือว่าอีกหนึ่งรุ่นเด็ดๆแล้วกันนะด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นะเรารู้แล้วนะถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะคิดหวังสิ่งใดนะอยากจะขอบารมีหลวงปู่ก็อธิษฐานถึงหลวงปู่แล้วด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับนี่เลยนะพระศิวลีของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ด้านหลังนะเราเห็นกันอย่างสวยงามนะแต่เรามาดูที่รายละเอียดเหมือนที่ผมเคยบอกไปลักษณะของพระศิวลีเป็นลักษณะของท่านที่กำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับนะเนี่ยเห็นไหมท่านยกเท้าข้างหนึ่งกำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าเปรียบเสมือนถ้าเกิดว่าใครบูชาชีวิตก็จะได้มีแต่ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะเดินทางไปสู่ชัยชนะนะเดินทางไปสู่ทางประสบความสำเร็จนะครับนะมีแต่ความก้าวหน้าในชีวิต นะแล้วก็ท่านเนี่ยนะจะมีการถือไม้เท้านะเป็นรูปพญานาคนะครับนะด้านบนเนี่ยจะเป็นหัวพญานาคนะไม้เท้าเนี่ยแสดงถึงความมั่นคงทุกย่างก้าวที่เราจะเดินไปข้างหน้านะจะมีความมั่นคงในชีวิตมีหลักมีฐานที่ดีในชีวิตนะครับนี่เลยแล้วก็มีนี่มีย่ามอีกนะครับนะมีเขาเรียกในบาทนะครับนะบาทนะบาทจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้นะถ้าเป็นพระอุ้มบาทก็จะมีญาติโยมหยิบยื่นนะ ข้าวของมาให้ท่านนะครับนะเอามาใส่บาตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของนะเงินทองนะก็จะเอามาใส่บาตรให้นะก็เปรียบเสมือนกันนะก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะเงินทองจะไหลมาเทมานะครับนะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมีคนหยิบยื่นเงินหยิบยื่นทองนะเข้ามาให้กับเรา นะครับนะแล้วก็มีร่มนะหรือว่ากฎที่ท่านไปปักนะเขาบางคนก็จะใช้เรียกคำว่าร่มนะก็แสดงถึงความว่าร่มเย็นเป็นสุขนะอยู่ที่ไหนก็นะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขความสุขความเจริญนะผมพูดแค่นี้ก็ถือว่าพุทธคุณครบแล้วนะวันนี้ครบเลยอ่ะนะครับนะใครอยากได้เหรียญที่แบบว่าออกสไตล์แบบเน้นทางด้านนะโชคลาภนะเงินทองการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะลองหาเหรียญลักษณะประมาณนี้หรือเหรียญรุ่นนี้มาบูชาดูชื่อเขาบอกเต็มคำเลยนะก็เศรษฐี77นะคำว่าเศรษฐีเนี่ยนะเขาบอกมาเลยว่ารุ่นเนี้ยนะชื่อรุ่นว่าเศรษฐีเขาตั้งใจสร้างขึ้นมานะเพื่อนะให้คนบูชาแล้วจะได้เป็นเศรษฐีนะหรือจะได้มีฐานะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะทางด้านการเงินการงานโชคลาภนะครับเนี่ยแหละนะความหมายของคำว่าเศรษฐี77นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกัน ของหลวงปู่มหาศิลาที่ผมมาแนะนำที่น่าสนใจนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะตอนนี้ก็ราคาถือว่าไปกันเรื่อยๆนะยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะผมว่าแต่ว่ามีหมุนเวียนน้อยแต่ว่าราคาไปขยับกันเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าอาจจะหมุนเวียนน้อยสักนิดนึงนะลองหามาดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ